ไปดิพี่แจ็ค โฆษณาดิ มาดิโฆษณาดิ
โอ้ยยังไม่ได้อันนี้เลย <laughs> ยังไม่รู้รายละเอียด <laughs> มันเพิ่งมา
จริงเหรอ <laughs> เอามาก่อนดิมาก่อนดิมาคุยก่อนดิ
มันเพิ่งมา
มันคืออ่านว่าอะไรวะ Special Release Class
Release ใช่ สำหรับคนที่ ยังเลือกไม่ได้ระหว่าง16กับ17
มานี่เลย16 นิ้วครึ่ง
<laughs>
อะไรวะเนี่ย ใครเป็นคนคิดไว้เนี่ยครึ่งอ่ะให้มาครึ่งหนึ่ง
อ่า อ่าใช่
สำหรับคนที่
เลือกไม่ได้ระหว่าง16กับ17
เอามาให้นี่เลย สำหรับคน
ต้องลองต้องลอง
มัน เนื้อมันคล้ายๆอะไรนะพี่
เนี่ยคือ A ธรรมดานี่แหละ
เอธรรมดาใช่ไหม
ใช่
แต่ผมเห็นเนื้อมันทีแรกก็แปลกใจเหมือนกัน
อืม เนี่ยเพราะปกติ A Sweet เนี่ย ถ้า A Sweet Light เนี่ยมันจะมีเนื้อเงาอย่างนี้แล้วก็เนื้อด้าน เนื้อด้านแต่คือเนี่ย hammer เดียวกัน
เหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลย
ใช่
อันนี้ Sweet Light นะ
ใช่ อันนี้เป็นเลี้ยง
อันนี้มาใหม่ๆ
ใช่ใหม่
ยังไม่รู้ราคากันเลยนะครับทั้งคนขาย <laughs> ทั้งร้านยังไม่รู้ราคาเลย มาฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับ ผมนิด เป็นคนแรกเลยที่ได้ลอง ของเพิ่งมาเลย